รู้สึกดีเนาะประทับใจกับเรา
อ่า
อ่าอยากสวนอยากสวนเราไปเว้าเว้า
ว้าว
เนาะ
ว้าว ไปว้าว
พูดพูด
อ๋อว้าว
พูด
ว้าวภาษาลาว
พูด พูดเออใจเย็นๆ
ว้าวภาษาลาวอยาก เอออยากชวนเราไปว่าวตั้มนะเรียกตั้มตั้มนี่เป็นชื่อที่น่าเรียกมากตั้ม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 
เออ
อ่าอ่า
ต้องเว่าแบบนี้วะตั้มไปตั้มกันบอไปตั้มกันบอ
มองไปตามกันบอ
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน๊กเกษเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
เปิดเกมรุกปลุกเกมรับ Take Guy Out Thailand ซีซั่นสอง้
เย
เผลอแป๊บเดียว เราเดินทางมาถึง อี พี สามแล้ว
ค่ะ
โอ้โหแต่เรียกว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นนี่อยากจะอยู่กันมาเป็นปีๆแล้วคุณ
ใช่ ถึงจะผ่านไปเป็นถึง อี พี สาม แต่พวก อี พี ก็ยังอยู่นะคะ
เอาละคราวที่แล้ว
อีพี
อี พี ที่ผ่านมามีคนสมหวังในความรักจูงมือเดทกันไปแปลว่าหนุ่มโสดเว้าแหว่งต้องเรียกมาเติมหนึ่งคน
ค่ะ อ้าว ขอต้อนรับหนุ่มโสดคนใหม่ ตั้ม
อ๋อ นี่ คนนี้เลย import มาจากสปปลาวเลย
อ้าว สบายดี
อ้าว
สบายดี
ป่วยเขาจะมาเหรอ
เออ เขาทักทาย
อ๋อ
สบายดีคือสวัสดีไง
<laughs> นี่ครับ อ๋อ โอเค
เออ
สบายด
เออ
ี
เออ
ไม่มึงอ่ะป่วยอะไรหรือเปล่า เขาถามก็ทักไงก็เพิ่งพูดมาไงล่ะ
แต่มึงอะดูไม่สบาย เข้าใจไหมเนี่ยใกล้ตายแล้ว โอ้ย
ไอ้ตายเอาละเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกกันคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรดาสามสิบหนุ่มโสดเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่กันมาสาม อี พี ความสัมพันธ์เลวลงทุกวัน
<laughs>
หนุ่มโสดหลายคนที่จดหมายมาสมัครเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเริ่มหวาดกลัวบรรดาหนุ่มโสดในรายการเหลือเกินเพราะฉะนั้นยังไงถนอมถนอมบรรดาหนุ่มโสดที่ออกมาจากกระสวยหน่อยละกันเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อครับหนุ่มโสดคนต่อไป
ค่ะ ค่ะ เชิญ เออ
โสด
ครับ
คุณดูวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดนะ
ดุมากซีซั่นนี้
ดุมากซีซั่นนี้ดุมาก
ซีซั่นนี้ดุมาก
ต้องใช้คำนี้เลยดุเลยนะฮะเอาละแต่คุณสู้นะ
ดุร้ายเลยล่ะค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าก็รอการมาของคุณเพราะฉะนั้นพร้อมจะแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหรือยังครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมธเนศ วณิชเจริญพงศ์ชื่อเล่นชื่อไมค์นะครับ ถึงหน้าตาผมอาจจะดูไม่ค่อยแคร์ใครแต่ถ้าอยากให้ผมไปดูแลหัวใจก็อย่าเพิ่งรีบปิดไฟนะครับ
อ่า
ง่ายง่ายง่ายๆเลย
ฮะ อ่ะเป็นผมผมก็จะร้องไห้ฮะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของบรรดาแบบ
สรรพสัตว์ค่ะ
โอ้โหแต่ละคนนี่เรียกว่าไม่ธรรมดากันทั้งนั้นเลยนะฮะไม่แปลกเลยที่หนุ่มโสดจะค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนิด
ค่ะ
ประมาทครับประมาทนิดนึง
นึงนะ เออประมาณ
แต่ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าจะโดนกัดแล้วจะไม่เป็นบ้าค่ะค่ะ
ฮะ
ฉีดยาหมดแล้วค่ะ
ฉีดยาครบแล้วใช่ไหมครับโอเค
ในกรณีที่โดนลุมถึงทีมงานเรามีน้ำร้อนสาดให้นะฮะ
ถูกค่ะ ว้า
ให้แตกฝูงออกไปเอาละ หน้าตาเขาอาจจะไม่ค่อยแคร์ใครแต่ถ้าจะให้ดูแลหัวใจก็ได้เลยเพราะฉะนั้นหนุ่มๆคุณฟังผมถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ มาสิ ดับไปสิบสามคนหรือสิบเจ็ดคน
ยังไง
ยังดีครับ
เออ
จำนวนนี้คุณได้นะ
โอเคโอเคครับไม่เกินครึ่งโอเค
โอเค เอาละฮะสิบสามต่อสิบเจ็ดดูสิว่าพวกเขาคิดไงกับคุณนะครับตั้มคุณเปิดไฟไว้
รู้สึก ดีเนาะประทับใจกับเรา
อ่า
อ่าอยากสวนอยากสวนเราไปเว้าเว้า เว้า เนาะ
ว้าว
ไปว่า
อ๋อว้าว
พูดพูด
ว้าวภาษาลาว
พูด พูดพูดเออใจเย็นๆ
ว้าวภาษาลาวอยาก
อ๋อ
เอออยากชวนเราไปว่าวตั้มนะเรียกตั้มตั้มนี่เป็นชื่อที่น่าเรียกมากตั้ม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 
เออ
อ่าอ่า
ต้องเว้าแบบนี้วะตั้มไปตั้มกันบอ
โอ
งอไปตามกันบอ
โอเค เดี๋ยวนะเพื่อนบ้านตั้มปิดไฟอ่ะกล้องทำไมคุณดับไฟเลยอ่ะ
ไม่ไม่ประทับใจอ่ะ
ไม่ประทับใจ
ยังไงตรงไหนอ่ะ
ยังไงอะครับ
ก็คือเดินออกมาแล้วจริง ๆ คนเราเจอหน้ากันครั้งแรกก็คือมันต้องประทับใจก่อนใช่ปะแต่เขาไม่ประทับใจไม่มันมันไม่ทัดอ่ะเออ
พัดอยู่นู่นค่ะ
ไม่หมายถึงว่า มันคือทรงเขามันไม่ใช่เปกเราอ่ะปิดไฟดีกว่า
อ๋อ อ๋อไม่ชอบไม่ชอบ
เปิดไปก็เท่านั้นน่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลยจำคุณดับไฟทำไม
ก็เมื่อกี้เขาว่าพวกพี่ๆผมดุอ่ะแต่จริงๆแล้วผมว่าพี่เขาน่าจะดุกว่านะเพราะตั้งแต่ออกมานี่เขาแบบ
อืม อ่า
อย่างเงี้ยแบบตาดุ
หน้าโหดครับหน้าโหดจริงๆว่าหน้าโหดครับ
ตาแข็ง
ดึงหน้าดึงหน้าตลอดเวลา
ใช่แบบ ดุแบบดุ
เออ
ไม่ได้ต้องคิดอะไรมากก็แค่โบเกินเท่านั้นเอง
ผมว่า
เออเวลา
ไม่ไม่ได้ใส่ครับ ไม่ได้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
ไม่ไม่มีอะไร อ๋อใส่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ๋อกามเลย
ใช่
จีโน่คุณดับไฟทำไมอ่ะ
แข็ง
จริง ๆ แล้วพี่เขาดูหน้าบ้านบ้าน
หน้าบ้านบ้าน
มาก
อ่ะ
ฝน
จีโน่เตรียมปิดเฟซเลยนะคะคุณเดี๋ยวจะเข้ามาแล้วค่ะยังไงคะหน้าเขาบ้านๆ
อ่ะ
ใช่
เหรอเทียบกับหน้าเรา
แพงมาก
เออ
คือคือทำมาแพง
เท่าไหร่ เท่าไหร่ ทำมาเท่าไหร่ละทำมาเท่าไหร่ละ
อุ๊ยลืมไปแล้วค่ะเยอะมาก
เยอะมาก
คือไม่ชอบไม่ชอบหน้าเขา
ใช่อย่างงี้หนูหาตามที่เที่ยวได้คือ
โอ้เอาเอายังยังไม่หมดบอลลี่คุณก็ดับไฟอ่ะ
นะ
ทำไมทำไมขำอะไร
คือเดินมาตอนจับมือรู้สึกมือสากมากเลยนะ
มือสั่นกับอีดอก
จริงเหรอ โอ้
เป็นคนทำงานครับเป็นคนทำงาน
อีบอลลี่ บอลลี่
ไม่ใช่
คุณคะนี่มือหรือตีนคะเนี่ย
ไม่ผมทำงานครับทำงานเยอะ
โอ้โห ทำงานเป็นผู้ชาย
ทำงานเยอะ
โอ
ทำงาน
เขาอาจจะทำงานจนไม่มีเวลามาดูแลเราไงคะนา
้ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือสากเลยครับมือสากเหมือนปลาฉลามว่ายผ่านเลยมือสากมาก
หรือหรือหรือว่าเขาอาจจะไม่เคยมีใครมาก่อนแล้วก็แบบใช้มือจนสากไปหมดหรือเปล่า
หนูกลัวตอนที่เวลาเขามาลูบไล้หนูเนี่ยจะเป็นแผลทั้งคู่ทั้งตัวนี่แหละค่ะ
เออ
ปิดไฟเพราะว่าเขามือสากอะโอ้ย แค่นี้ก็เป็นประเด็นเหรอวะโตโต้หรือเขาก็มือสากเหมือนกัน
ไม่นะคือตอนแรกอะที่กระสวยมันเปิดออกอะคือสายตาเขามองหนูคนแรกนะแต่
อ่า อ่า
ถามเขาได้ ถาม มึงเขาหันหน้าเอี้ยวมองกูพอดีแล้วมอง
เขาคงมองมึงว่ามึงไม่ถูพื้นเหรออะไร
มึงตัวใหญ่หรือเปล่า
แต่
ฟังฟัง ฟังอีดับ
แต่ แต่แค่อย่างว่าแหละคือถ้ามันเซนแรกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็เท้าเขาใหญ่ด้วย
เท้าใหญ่
แล้วเกี่ยวอะไรเท้าใหญ่เขาจะมาเตะหน้าเราหรือไง
อ่าฟังตอนนี้นะดึงหน้ามือสากตีนใหญ่โอ้ย
เท้าใหญ่
ตีแต่ละอย่าง
เบอร์อะไรเท้า
สี่สามครับ
ตีแต่ละอย่างเด็ด
ค่ะ
คุณเปิดไฟ
คือเขามองหน้าหนูเวลาเขาพูดนะคะหนูก็รู้สึก
พูดว่า
รู้แต่ไม่ได้มองแต่หน้าเขาอะค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผมได้ยินเขาพูดกับเด็ดอยู่คำหนึ่ง
ว่า
ถุยถุย เดี๋ยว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  มึงมึงไม่ได้ on air ขนาดนั้น ชอบเขาตรงไหน
ก็ พี่ดอกเขิน
โอ๊ยไปเถอะนะไปเถอะไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วไป
เออกูไปดีกว่า กาแฟ กาแฟ
ไม่ตอนที่เขาออกมาจากกระสวยเนี่ยแบบเขาปากสั่นเบาๆเออ
กาแฟ อืม
ที่เปิดไฟไว้ก็คือแบบให้กำลังใจ
อีกแล้วเหรอ
สวยเนาะ ไม่ไม่สวย
แล้วกูแล้วกู เกลียดสีหน้าเกลียดสีหน้ามึงเหลือเกิน
ไม่ ไม่สวยแต่ไม่ว่าง
นี่
เออ
พอรับจ้างเกี่ยวข้าว
นี่ ฮะคุณปิดไฟอีกแล้วอะ
จริงๆทัศน์เป็นคนชอบเป็นคนชอบคนที่แบบหน้าลูกไข่ลูกไข่
อ๋อหน้ารูปไข่
ใช่อันนี้เขา
คือหน้าน่าจะเข้าไปรูปไข่หรือยังไงหน้าเรียวรูปไข่
ใช่ชอบคนหน้าเรียวใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทัศน์เป็นคนหน้าเหวี่ยงหลายๆคนก็พูดทัศน์ว่าบอกกับทัศน์ว่าถ้าเป็นคนหน้าเหวี่ยงแล้วถ้าเดินคู่กันจะไม่โดนตีนเนาะ
อ่า อ๋อนี่คือนี่ก็หน้าเวียงเวียง
ใช่นี่ก็หน้าเหวี่ยงเดินคู่กันก็ได้อย่างเงี้ย
ไม่ชอบรูปหน้าของเขา
ใช่
โอเค
เออเอาเหตุผลเลยแต่ละอย่าง
เอาเอาเอาภูเขาแต่คุณเปิดไฟนะ
ค่ะ เพราะว่าแต่เมื่อกี้หนูก็เจอ impression เดียวกันคือแบบมาถึงปุ๊บอุ้ยเหมือนจะตีหนูหรือเปล่า แต่หนูก็ให้โอกาสเพราะหนูเชื่อว่าแบบคนเรามันตัดสินกันจากแบบ first impression ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ก็รอดูกันต่อไปนะคะ
เอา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 สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือมันมีอยู่ สิบสาม คน
ครับ
ไม่ชอบคุณเลย เห็นหน้าก็ไม่ชอบ จับมือก็ไม่ชอบ
เท้าก็ไม่ชอบ
เท้าเท้าก็ไม่ชอบ แต่อีก สิบเจ็ด คนเขาชอบคุณนะ แล้วเขาก็เปิดโอกาสให้คุณได้แนะนำตัวมากขึ้น คุณรู้สึกยังไง
ตกใจ
ตกใจ
ตกใจเรื่องเท้ากับมือ
เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณ
อ่ะนะลองดู
เห็นไหมล่ะ
โอเค ผมเข้าใจ ก็ไม่ได้ถากอะไรมากมาย
ใช่
โอเค เอาละเพราะฉะนั้น เรามารู้จักผู้ชายคนนี้ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงนะครับ และดับไฟได้ทุกเมื่อ โอ้โห ดับไป ดับไป ยี่สิบเก้า คนเลย
เฮ้ย
เหงื่อตกแล้วครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนะยังนะ
ยังยังเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ
นะยังนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ก่อนจะ
โอ้โหงงเลย
หลังก่อนที่จะพูดถึงสถานการณ์ตรงนี้
เหงื่อตกแล้วครับ
เรา เหงื่อตกเลยเหงื่อแตกเลย
อี ดี อง อี ดี เอ็ม ไม่อยากฟังแล้ว
สบายดีข้าพเจ้าชื่อเกียรติรัตน์หอมสมบัติหรือว่าเซอร์ลินซื่อตั้มนั่นเองตั้มกันบออ่าอายุสิบแปดปีเนาะเหตุเกี่ยวกับพวกความสวยความงาม ในความมืดถึงมันจะมีความเหงา แต่หากเปลี่ยนมาคบกับเฮามีแต่ความมัน